เหตุใดพระองค์เจ้าดำถูกพระเจ้าท้ายสระสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ ประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาการผลัดแผ่นดินหรือการปราบปรามผู้แข็งข้อ ไม่เชื่อฟังมักเกิดการนองเลือดเสมอเช่น พระองค์เจ้าดำ พระราชโอรสสมเด็จพระเพทราชาที่ต่อมาถูก สมเด็จพระเจ้าท้ายสระผู้เป็นหลานสั่งสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์เหตุเพราะทรงประพฤติตนโดยไม่เกรงกลัวพระราชอาชญา ตามที่พระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพลรัตน์วัดพระเชตุพนบันทึกไว้ว่า ขณะนั้นพระองค์เจ้ากอบด้วยทิฏฐิมานะ กระทำการหยาบช้ากระด้างกระเดื่องละลาบละล้วงเข้าไปในพระราชฐานตำแหน่งที่ห้ามเป็นหลายครั้งมิได้เกรงกลัวพระราชอาชญา จึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำรัสปรึกษาด้วยสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรตรัสเห็นว่าโทษพระองค์เจ้าดำนั้นผิดเป็นมห